สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพบกับทุ่นลอยพาเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาตกปลาเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราพาให้ไปดูหมายก่อนนะคะ นี่ค่ะ บ่อเล็กๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะว่า ปลามันจะเยอะสักขนาดไหน เห็นบ่อเล็กๆแบบนี้นะคะ เนี่ยกุ้งฝอย ฝอยฝอย อ่ะ ลองเลยแล้วกัน เกี่ยวว่า แล้วแต่สะดวกเลยนะใครชอบเกี่ยวแบบไหนก็เกี่ยวไปเลยค่ะ เด็ดหัวเด็ดหางอะไรก็แล้วแต่แล้วแต่สะดวก มีอาการแล้วค่ะมีอาการแล้วค่ะ ปลาฉลาด ปลาฉลาดเยอะมาก ท่านผู้ชม ปลาฉลาดมัน ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะ อืม มีอาการแล้วค่ะมีอาการแล้วค่ะ โอ้ย ปลานิลอ่ะ ปลานิลอ่ะ ปลาสมัยนี้ก็ใช่ว่าจะกินเบ็ดง่ายๆนะคะท่านผู้ชม ปลามันรู้มาก ไปต่อค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ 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 เรียบร้อยค่ะท่านผู้ชม จระเม็ดกินไปอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะเมื่อกี้ จระเม็ดน้ำจืดนะคะลากเบ็ดไป ขาดเลยค่ะ ต้องมาหาอุปกรณ์ก่อนนะคะ มีหรือเปล่าไม่รู้อ่ะอุปกรณ์ ดูดิ นี่ตัวเบ็ด โอเค ตัวเบ็ดก็มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ หาตัวเบ็ดก่อนนะคะ เนี่ยอุปกรณ์ ก่อนเยอะแยะเลย จระเม็ดมันกินอีกแล้วอ่ะ พี่ออยบอกให้ปล่อยเบรกใช่ไหมแล้วสายเอ็นมันมีแค่เนี้ย มันสายเอ็นหมดมันก็ขาดเลยดิ เออ กินตัวเดียว เพิ่งจะกินขาดเมื่อกี้ มันลากไปจนสุดเลยอ่ะ มันลากไปจนสุดเลยตอนแรกก็
เจ้าไม่ยกคันตั้งเลยเหรอ
ยกคันตั้งอะไรอ่ะ
เฮ้ยหงายทางนี่ทางนั้นก็ล่วงหมดเลยดิ ความปิดก่อน เออหงายทางนั้น อืม
ยกคันแล้วตอนแรกก็จะลากกำลังจะกลับมานั่นแหละมันดึงกระชากไปอีกทีเดียวขาดเลย
ยกคันโซ่ไว้ไงหน่วงน่วงไว้เงี้ย ไปนะตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะดิตัวใหญ่มากเลยอะ
ถูกยัง
ยังอะดิหาตัวเบ็ดอยู่ แล้วเอ็นก็มีอยู่แค่เนี้ย ขาดไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย
โอ้ เอาไปทั้งตัวเบ็ดเลย
หมดเลยทั้งทุนทั้งอะไรอ่ะ
กินกุ้งฝอยเหรอ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปคันใหญ่มาล่อ
นู่นตรงนู้น เดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินไปหย่อนไปเดินไปหย่อนไปมันก็กิน ไอ้บ่อไอ้บ่อตรงนั้นอะ
อืม
สามตัวเงียบเลย
เออ
เป็นชั่วโมงสองชั่วโมงเนี่ยได้สามตัวก็เลยย้ายมานั่งตรงนี้ย้ายตรงนี้พักหนึ่งเดินไปเรื่อยเดินไปเรื่อย
เดี๋ยวมากินอีก
เดี๋ยวละเม็ดกินอีก ของเก่าแล้วแหละดีมันขาดไปดีนะมันไม่ไอ้นี่ แต่มันก็ขาดไปเยอะ เอ็นอะ ลากปีดก็ปล่อยเวกมันก็ลากไปนู่น เราก็ดึงดึงดึง
ปล่อยเบรกนี้ไหมล่ะ
ฮะ
ปล่อยนี้ไหมล่ะ
ไม่นิ่มก็ขาดอะดิ นี่ยังขนาดนี้ยังขาดเลยเนี่ย
ใช่ต้องปล่อยให้มันหน่วงหน่วงหน่วงไว้ให้มันดึงออกได้บ้างดึงเข้า
เราก็ดึงเราก็ปิดหน่อยนึงเราก็ลากมันกำลังกลับมา ไม่รู้มันกระชากทีแล้ว
ใช่มันต้องเล่นกับมัน ต้องเล่นกับมันปลาเนี่ย
คิดว่าได้แน่อะเพราะว่าลากลากกับมัน
ลากกลับมาฝืนมันไม่ได้หรอก
พอมันดึงปรื๊ด
ดึงขาด
เอ็นหมดขาดเลย ตัวใหญ่แล้วน่ะ
ใหญ่ดิ ก็ถึงให้เอาขึ้นยังไง
อีบ่อเล็กนี่ก็ทำท่าเหมือนจะกินดีอะ ย่อนกินอย่างเงี้ยสามตัวเงียบ
ตอนนั้นต้มตกตรงนี้ก็ตัวใหญ่นะ
พอมาบ่อนี้นะเดินไปตรงนู้นดูนู้นจระเข้กินอีกกู กินแล้วมันลากลงไปเลยนะ
อืม
มันไม่ได้มันแมบแมบอยู่นะ
ลากเลยวันนี้ ที่จะเอาจริงๆไม่มีไม่กิน
ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวบัดบัดเบ็ดก่อนนะคะ โดนจระเข้มันเล่นไปแล้วค่ะเมื่อกี้ นี่ขาปากมันไปสองตัวแล้วนะ
ทุ่นไหนทุ่น
อันที่แล้วก็ขาปากมันไปตัวหนึ่งนะ
เอาทุ่นอันนี้ป่ะ
เออเออเอาอันนั้นแหละ
นี่นะ
เออ เดี๋ยวมันกินอีกก็ขาดอีก เอ็นมีแค่นี้
อืมตอนนั้นมันเห็นมันกินของค่อยไหมล่ะ ค่อยก็เอ็นนี้แหละที่ค่อยเอาขึ้นน่ะ เห็นไหมล่ะตอนนั้นน่ะ ที่ได้ก็เอ็นอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ มันต้องเล่นกับมัน
จนหน้าดำหน้าแดงหมดแล้วเนี่ย ลมเย็นอย่างนี้ตอนแรกก็ร้อนตรงนู้นก็เลาะเลาะมาหาร่มเลาะมาหาร่มเรื่อยเรื่อยเรื่อย ตกปลาจนหน้าดำยอดผู้ติดตามก็ยังไม่ขยับเลยนะคะ หน้าดำหมดแล้วค่ะ
อะไรวะ
นั่นนะค่ะ
อืม
ปลาอย่างนั้นนะ
ตลาด
อ๋อไม่ได้เอาสวิงมาเหรอ
ไม่ได้เอาอะไรมาเลยอีกต่างหากเนี่ยดิ สวิงไม่พอ
นี่อ่ะ
ที่ปลดก็ไม่ได้เอามากินจนว่าอ้าวทุ่นหายไปไหนวะไม่รู้เรื่องเลย กำลังบ่นอยู่เลย
อ่ะพี่ออยได้เอากล่องมาป่ะ
กล้วยเร็ว
โอ้โถเอ้ย
สอนเร็วกูทำกล้วย
เออเดี๋ยวกูเดินไปเอาเอง
มันจะกินไหมเนี่ย
ตรงเนี้ยเสี่ยงเสี่ยงหน่อยแต่ปลาไอ้นี่เยอะตืออะปลาเนี่ยปลาฉลาดเนี่ย ไว้หน่อยเนี่ยทำเป็นบ่อเขาเว้ยเมื่อกี้ก็นั่งคุยไม่รู้เรื่องเลย
เดี๋ยวเราพาชมบรรยากาศก่อนนะคะ มีนักตกปลาหลายคนค่ะ
นี่มันเดินเป็นกิโลเลยนะ
ก็บอกว่าไปกลับก็โลนึง
ไม่ใกล้นะ ไม่เอาอะไรมาเลย ควรก็เตะไปแบง
สักทีนึงหรือวะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและเป็นกำลังใจให้ช่องทุ่นลอยพาเที่ยวด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ